หนาวลมโบราณเขาให้ห่มผ้า หนาวฟ้าเขาว่าให้พิงไฟ หนาวผู้หญิงหรือจะยิ่งผู้ใหญ่ หากแม้หนาวใจ จะหาใคร นอนกอด หนาวเตือนพัดเยือนเมื่อเดือนยี่ เศรษฐี เขามีคนพร่ำโพรด จนอย่างฉันไร้ทองมันสินสอด คงไม่ได้กอด ผิวอบอุ่นแม่นุ่นลำชี รักหน้ามนกลัวคนจะดูหมิ่นด้อยเหมือนก